อาการของ Isuzu D-Max นะครับ ปี 2020 นะครับ บิดกุญแจแล้ว ไม่มีเสียงอะไรเลยครับ สังเกตดูครับ ตำแหน่งเกียร์ P มันไม่ขึ้นครับ ตำแหน่งเกียร์ P มันไม่ขึ้น เนี่ย ดันเข้าไปปุ๊บแล้วเกียร์ P ขึ้นเนี่ยฮะ เนี่ย เหมือนมันดันไปไม่สุดครับ ทีนี้มันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้อง ดึงมาตำแหน่งเกียร์ N นะครับแล้วค่อยสตาร์ทถึงจะติด นี่ฮะ สาเหตุนะครับ น่าจะเกิดจาก บูชสายเกียร์นะครับ แตกนะครับ นี่นะครับ นี่ มันจะมีบูชพลาสติกอยู่ตรงนี้ พอไม่มีปุ๊บ ตำแหน่งมันก็ไม่ได้ เดี๋ยวเกิดขับไปที่สายหลุดออกมาอย่างนี้ก็เข้าเกียร์ไม่ได้เลยครับ นี่นะเดี๋ยวต้องหาตัวนี้มาใส่ครับ นี่ตัวนี้ นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ สำหรับบูชสายเกียร์ของ Isuzu นะครับ ผมซื้อมา2อันราคา122 บาท นะครับ นี่นะฮะ ดูสภาพอันนี้คือผมใส่ไว้ชั่วคราวนะครับ ระหว่างรอบูช ผมเอาลวดมัดไว้เลยครับ แล้วก็จะมี ใส่ตอกไอตัวปอกทองแดงไว้ตรงนี้นะฮะ ไม่ให้พลาสติกตัวนี้สึก ก็จะแกะออก เดี๋ยวถอด เวลาใส่ก็เอาด้านที่หนาๆตัวนี้ฮะ ดูเห็นไหมด้านที่ปีกหนานะฮะ สวมเข้าไปก่อนสวมตัวนี้นะ สวมตัวสายมันเนี่ยสวมเข้าไปอย่างนี้นะ เนี่ย พอสวมเข้าไปปุ๊บค่อยเอาไปยัด มันจะแน่นนะฮะ เข้าได้นะฮะ หลังจากนั้น ใช้กิ๊บตัวนี้ฮะล็อกไว้ โอเคครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้มันต้อง มุดเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้สองมือ ใช้กิ๊บล็อก บีบไว้นะครับก็จะได้ประมาณนี้ ก็สั่งมาตัวละ60 กว่าบาทครับ ถ้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ ที่ศูนย์ไม่มีบูธขายนะฮะเราต้องสั่งเอาแต่ถ้าที่ศูนย์เขาให้เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนทั้งเส้นนะครับประมาณ 1,500 โอเคครับรถเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาตัวนี้ก็ลองสั่งบูธมาเปลี่ยนดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ